สวัสดีครับ ผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับ คลิปนี้เนี่ยอยากจะมาแนะนำจิ๊กอีกแบบหนึ่งนะครับที่ Thai Carpenter เนี่ยทำขึ้นมาก็คือจิ๊กตัดเอียงหรือว่า taper jig ซึ่งถ้าท่านอยากจะตัดไม้นะครับให้มีลักษณะเอียงแบบนี้ฮะอย่างเช่นอาจจะเป็นขาโต๊ะขาเก้าอี้หรือชิ้นงานที่เอียงเล็กๆสั้นๆเนี่ยบางทีตัดแล้วอันตรายนะครับแล้วก็จะได้งานที่สวยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีจิ๊กที่เราจะแนะนำกันครับ เรียกว่าจิ๊กตัดเอียงลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับอย่างเช่นขาเก้าอี้อันนี้นะฮะตัดเอียงสอบนะครับหรือจะเป็นขาโต๊ะก็ได้นะฮะที่ผมทำคลิปครั้งที่แล้วเนี่ยฮะเป็นพื้นนั่งเก้าอี้นะครับอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าขามีลักษณะเอียงเดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำจิ๊กกันแล้วก็มีจำหน่ายในราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับจิ๊กตัดเอียงตัวนี้นะครับ ครับก่อนที่จะเริ่มคลิปการแนะนำการไปใช้เนี่ยอยากจะแนะนำราคาไปเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมีส่วนลดให้เลยแล้วเพราะว่าช่วงนี้ทุกอย่างขึ้นราคาผมอยากจะเอามาจำหน่ายในลดราคาสวนทางไปเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวจิ๊กตัวนี้ที่เป็นจิ๊กที่เรานำเข้ายังเหลืออีกแต่ไม่เยอะแล้วนะครับ taper jig ก็เป็นจิ๊กที่ มีลักษณะนี้ครับการใช้งานตัวนี้ฮะ เนี่ยฮะเขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับราคาตอนนี้เนี่ย ที่ผมขายอยู่เก้าร้อยสี่สิบ แต่วันนี้นะครับพิเศษเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ นะผมลองดึงมาดูข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูในรายละเอียดอีกทีนะฮะการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับเอาละครับอันนึงแล้วนะครับที่ลดราคาไปจากเก้าร้อยสี่สิบเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ taper jig อ่าลืมบอกตัวนี้ก่อนหน้านั้น made in ไต้หวันนะครับเนี่ยฮะ made in ไต้หวัน ครับเดี๋ยวเรามาแนะนำอีกตัวนึงนะครับเริ่มต้นจากตัวเล็กก่อนนะครับจริงๆผมมีตัวใหญ่กับตัวเล็กในจิ๊กที่ไทยคอมพิวเตอร์ทำนะครับมีแคมนกให้นะครับแคมนกเล็กและอันนี้ก็เป็นแคมนกตัวใหญ่นะครับทีนี้เรามาดูจิ๊กตะเอียงตัวเล็กจิ๊กจิ๊กตะเอียงตัวเล็กเนี่ยนะครับความยาวดูอยู่ประมาณนะครับเนี่ยประมาณห้าสิบเซนนะครับแต่ถ้ายาวกว่านี้อีกนิดหน่อยได้เพราะว่าจริงๆการใช้งานมันอาจจะ ไม่ได้ถึงกับต้องเป๊ะยาวแต่สั้นกว่าได้อยู่แล้วนะครับยาวกว่านิดหน่อยยังได้แต่อันนี้คือห้าสิบเซนนะครับการใช้งานนะครับเวลาเราปรับ องศานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นลูกบิดนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสด้วยนะครับตัวล็อกเนี่ยเป็นหมวกแล้วก็เข้าไปอยู่ในนี้นะครับมันจะวิ่งได้อยู่ในล็อกตัวนี้ครับ ฮะทำให้เราปรับองศาได้ใช่ไหมครับวิ่งไปในร่องเนี่ย ไทยคอมพิวเตอร์ก็ตีร่องตัวนี้เป็นร่องรูปตัวทีนะครับแต่ตัวนี้ใช้ไม้ทำนะครับเป็นไม้อัดเกรด เอ นะครับข้างบนก็เป็นไม้เซาะร่องเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ปรับองศาได้ตามต้องการนะครับอ่าก็ เรียกว่าน่าจะถูกใจปกติตอนนี้นะครับมีแคมนกมีตัวลูกบิดหัวทะลุนะครับมีหมวกสแตนเลสตัวนี้ราคาตรงนี้ห้าร้อยหกสิบแต่วันนี้ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับนี่ฮะเอาไปใช้เถอะครับเผื่อตัดอเนกประสงค์ตัดเอียงเนี่ยนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับจากห้าร้อยหกสิบอ่ะ ส่วนตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวนี้ยาวเลยทีนี้ตัดขาโต๊ะได้อะไรได้ตัวนี้ยาวแปดสิบเซนนะครับก็หลักการเดียวกันแต่ตัวนี้ผมใช้ไม้อัดสิบห้ามิลเกรด เอ แล้วก็ติดฟอร์ไมก้าให้นะครับแล้วก็ปรับได้เช่นกันเหมือนเดิมนะครับปรับองศาได้นี่นะฮะ แล้วก็มีแคมนกให้ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยปกติ หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้ หนึ่งพัน บาทแต่วันนี้ เอาไปเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะหมดเนี่ยครับ ค่าแรงค่าอุปกรณ์ค่าอะไรอยู่ในนี้หมดแล้วค่าวัสดุตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ครับการใช้งานนะครับใช้งานร่วมกับรั้วซอยนะครับก็เท่ากับว่าทุก ทุกเลื่อยวงเดือนที่มีรั้วซอยแบบนี้นะครับเราจะใช้ตัว ขนาดของเขานะครับหลักการเดียวกันหมดนะครับชนนะครับ แล้วก็ให้วิ่งขนานด้วยกับตัวใบเลื่อยนะครับเดี๋ยวผมเอาใบเลื่อยขึ้นก่อนนะครับอันนี้เป็นเจม่านะครับ ครับหลักการง่ายๆครับอาจิกของเราขอบนะครับชนให้พอดีกับใบอาจจะห่างกว่ากันนิดนึงได้นะครับ ถ้ามันกินเข้าไปในจิกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรเช่นกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อน รั้วเข้ามานะครับหลักการก็คือ เราซอยไม้ นะครับซอยจิกของเราเนี่ยครับให้ขนานไปกับรั้วแค่นั้นเองนะครับ ถ้าพอดีเราก็เอาตัวเส้นเป็นหลักถ้าไม่พอดีเราก็เคาะนิดนึง อ่า อ่าเนี่ยแหละครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ล็อกรั้ว เอาละครับก็เท่ากับว่า ใบเลื่อยของเรา กินแนวเดียวกับขอบไม้แล้วถูกไหมครับคราวนี้แหละเราก็ใช้ขอบไม้ตัวนี้เป็นแนวเลื่อยของเราทีนี้เราจะเอียงกี่องศาหรือจะเอียงยังไง ก็ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเคสนี้ผมจะเอาเป็นหัวตะปูเกลียวนะครับกันไม้ กันไม้เลื่อนไปนะครับเลื่อนสไลด์ก็เอาหัวตัวนี้เป็น stopper นะครับระวังโดนใบเลื่อยนะครับอย่าให้เกินมาจนอย่าให้เกินมาชนใบเลื่อย ครับเดี๋ยวผมจะขีดเส้นสมมุติว่าเราจะเอียงประมาณนี้ผมสมมุตินะครับเราจะตัดไม้เอียงอ่ะเส้นประมาณนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปกับตัวอุปกรณ์ของเราตัวนี้เราก็เลื่อนได้ปรับองศาให้ได้นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนปรับองศานะครับ อ่าเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็พอดีเส้นนะครับพอพอดีเส้นเราดูจากเส้นขอบของเขาเนี่ยกับเส้นที่เราขีดไว้นะครับเสร็จแล้วเราล็อกนะครับล็อกหัวล็อกท้ายตรงนี้ผมมี stopper ด้วยครับท่านก็ล็อกด้วยแคปนกนะครับเนี่ยตั้งได้นะครับตรงนี้ตั้งให้ อ่าอย่างเงี้ยครับท่านก็คราวนี้ท่านก็ง่ายๆครับก็เข้ากับกับจิ๊กของเราแค่นั้นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปเดี๋ยวมันจะก็จะกินมาอันนี้เนี่ยไม้เกินจิ๊กมาหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตรงข้างหลังเราชนกับรั้วไว้นะครับอ่าครับเดี๋ยวเปิดเครื่องเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะหยุดตรงนี้ก่อนนะครับนะฮะเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมถอยออกมาตรงนี้เลื่อยก็จะวิ่งไปเพราะขนานกันกับรั้ว ตรงนี้ก็คือหลักการของจิ๊กตัดเอียงของเรานะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนี่ฮะข้างหลัง นะฮะมันก็จะวิ่งมาเห็นแนวไหมครับ เนี่ยมันจะวิ่งขนานมากับเพราะตรงนี้เนี่ยขนานกับรั้ว เนี่ยก็ได้แนวเราขีดเส้นมาครับยังไงก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตัดไปให้ขาดไปเลยนะครับ อ่านี่แหละครับเราก็จะได้งานเอียงแล้วหรือว่าท่านที่บางทีท่านอยากจะทำลิ่มเนี่ยบางทีทำยากนะครับลิ่มแหลมๆอย่างเงี้ยเอาไปตอก สำหรับอ่าให้เป็นลักษณะเบ่งออกเนี่ยก็ทำได้ก็เอาตรงนี้มาทำก็ได้หรือจะเป็นตัวเนี้ยที่เราทำเนี่ยฮะอันนี้คือการตัดเอียงหรือว่าอย่างที่ผมบอกขาเก้าอี้ขาโต๊ะเอียงๆเนี่ยเดี๋ยวเอาออกครับอ่ะ อ่าเห็นไหมครับเส้นที่เราตีไว้เมื่อกี้นี้เห็นไหมครับมันจะขนานไปอย่างเงี้ยก็ได้และเอียงเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับตัวยาวตัวสั้นก็คล้ายๆกันอันนี้คือลักษณะของเจ้าจิ๊กตัดเอียงตัวเล็กตัวนี้นะครับจากห้าร้อยหกสิบ เหลือสี่ร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ก็ลองดูครับ วันนี้มาแทบจะค่าแรงก็ <laughs> หลายตังค์แล้วนะครับทำตรงนี้ ไม้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับตัวนี้ลูกบิดแล้วก็ใส่อ่าน็อตสแตนเลสที่เป็นหัวเห็ดวิ่งไปในร่องปรับได้ตัวนี้นะครับลองดูครับ ครับผมถ้าชื่นชอบตัวจิ๊กตัดเอียงนะครับเป็นรุ่นที่เราทำขึ้นมาครับทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กหรือว่าจะเป็นรุ่นสำเร็จรูปที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้อาจจะเหลือน้อยแล้วก็ยินดีนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม